ข้อสิบฮะ เจตเปิดบัญชีธนาคารกับสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง ซึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเดี๋ยวนะข้อเมื่อกี้ดอกเบี้ย ที่เราต้องจ่ายธนาคารคือหกข้อนี้ดอกเบี้ยที่เราจะได้เงินที่เขาจ่ายให้เราคือสอง ธนาคารได้ส่วนแบ่งสี่โอเคไหม อ่า ทีนี้ในในความเป็นจริงอ่ะปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วถ้าเราไปเปิดได้ ศูนย์จุดห้า <laughs> แล้วธนาคารในความเป็นจริงอ่ะคิดเราอ่ะ มากถึงยี่สิบแปดเลยอย่างที่พี่บอก personal loan นะครับ เพราะนั้นอาชีพธนาคารมันจึงได้รวยไงอ่า นะพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศขึ้นอยู่กับการเงินการธนาคาร นะฮะ อ่ะเพราะว่ามันมีแกลบมันมีส่วนว่างตรงเนี้ยที่ที่เยอะนะครับ อ่ะไม่เป็นไรอ่านโจทย์ต่อ เอ่อ โดย คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปีนะครับคิดทบต้นทุกปี อันนี้ก็เหมือนจะขี้โกงเราอีกถ้าเทียบกับข้อเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้คิดดอก ทุกหกเดือน <laughs> อันนี้เขาจะจ่ายเงินให้เราเขาคิดให้เราช้าหน่อยปีหนึ่ง <laughs> ทุกปี <laughs> อะไรอย่างนี้ นะถ้าเจนเนี่ยฝากเงินปีละหนึ่งครั้งนะครับครั้งละห้าร้อยนะฮะณวันที่หนึ่ง มกราของทุกปีนะครับ แล้วเริ่มคิด เริ่มฝากเงินครั้งแรกในวันที่หนึ่งมกราปีหกสี่โดยไม่ถอนเลย นะก็ฝากไปเรื่อยฝากไปเรื่อย จนกระทั่งถึงปีเจ็ดสี่ฝากแล้วสิบปีนะครับณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีเจ็ดสี่เนี่ย เจจะมีเงินบัญชีเงินในบัญชีนี้กี่บาทครับผม เฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลย อันเนี้ยพี่เล่าให้ฟัง คือสมัยพี่เรียนมัธยมอ่ะ พี่ไม่เคยทำโจทย์ประเภทอย่างนี้เลยแล้วก็โรงเรียนก็ไม่ไม่เคยเอาโจทย์อย่างเงี้ยมาให้ทำแบบจริงจัง นะครับอืม มาให้ทำแบบจริงจัง ข้อสอบก็ไม่ค่อยออกนะอืม แต่หลังๆเนี่ยพี่คิดว่าเขาเริ่มตระหนักแล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนอกจากนักเรียนต้องเรียนเลขแบบโคตรเก่งแล้วรู้ตีโกนรู้เอ็กโปรู้อะไรที่แบบเกินมนุษย์ <laughs> สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญคือ อีกหน่อยทุกคนจะต้องไปกู้เงินอีกหน่อยทุกคนก็ต้องไปฝากเงินถูกป่ะอีกหน่อยทุกคนต้องใช้บริการธนาคารเพราะนั้นเอกดอกเบี้ยทบต้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องรู้อืมโจทย์ข้อนี้ดี สมัยพี่เรียนหนังสือกว่าพี่จะรู้ไอ้อย่างเงี้ยนะ นู่นน่ะเรียนปีสามวิศวะในวิชาเอ่อ Engineering Economics เศรษฐศาสตร์วิศวกรรมนะเพราะก่อนหน้านี้ไม่ไม่เคยรู้ไม่เคยตระหนักเลยคุณครูที่สอนเราเขาก็ไม่ได้เน้นว่าแบบมันสำคัญนะเธอที่เธอต้องรู้นะเออ เพราะว่าต้องเข้าใจแล้วว่าครูที่สอนเมื่อก่อนที่เรียนโรงเรียนรัฐบาลนะ ครูก็เป็นคุณครูโรงเรียนรัฐบาลคือเขาเป็นข้าราชการ เขาก็ไม่ค่อยมีความลำบากเรื่องเงินนะถ้าไม่ ไม่ไม่ใช่แบบอุบัติเหตุจริงๆบางคนอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็คือเงินน้อยก็ใช้น้อยอย่างเงี้ยนะ แต่พออย่างที่บอกพอครูอายุถึงสักสี่สิบเนี่ยก็จะเงินเยอะ นะอ่ะไป เพราะนั้นเราทำได้นะครับ จะลองทำเองไหมหรือว่าจะให้เฉลยนิดนึงก่อน อ่ะอ่ะเขียนสูตรให้นิดนึงสูตรก็คือสูตรเดิมนะฮะก็คือเอาเงิน คูณด้วย อะไรนะทบต้นใช่ไหมทบต้น หนึ่งจุด ในที่นี้คือ สองเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดสอง ถูกไหมครับ ยกกำลังปี ที่มันทบ นะครับ เห็นไหม อย่างนี้นะอ่ะ แต่อันนี้มันจะมีเงินมาทุกๆปี เพราะนั้น มันก็จะต้องบวก อย่างเงี้ยบวกอย่างเงี้ยอ่ะพี่ใส่วงเล็บให้ บวกไอ้สีส้มอย่างเงี้ย อีกแล้วก็บวกสีส้มอย่างเงี้ยอีกแล้วก็บวกไปเรื่อยๆอ่ะ จนถึงสิบปี ถูกป่ะถูกป่ะจนถึงสิบปี นะครับ อืม อ่ะเท่านี้ คิดเอง อ่ะเรียบร้อยตอบข้อสี่ เหตุผลที่หนึ่งก็คือ เอ่อมันต้องได้ดอกเบี้ยเงินก้อนสุดท้ายอ่ะเงินที่ฝากปีเจ็ดสี่ต้องได้ดอกเบี้ยเพราะนั้นข้อหนึ่งข้อสองก็ผิดถือว่าอ่านะฮะก็เหลือสาม สี่ ห้า เอ่อทีนี้เราก็นับนับว่าปีหกสี่ หนึ่งปีหกห้า หกหกแล้วก็นับไปมันจะเป็นสิบเอ็ดนะฮะเป็นสิบเอ็ดเพราะนั้นตอบข้อสี่นะฮะ ถูกต้อง